สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง Small Letter Good นะครับ วันนี้ผมมีกระเป๋าสตางค์จากแบรนด์ and Handcraft นะครับ มาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกันนะครับ ของแบรนด์ and Handcraft นะครับ จะเป็น แบรนด์หนึ่งนะครับ ซึ่งเปิดร้านทาง Facebook นะครับ ก็จะสามารถสั่งให้เรา custom กระเป๋าสตางค์ได้นะครับ ซึ่งแบรนด์ของเขาก็จะมีเครื่องหนังต่างๆนะฮะ เช่นพวก ซองเก็บกุญแจรถนะครับ กระเป๋าสตางค์นะครับ เข็มขัด นะครับ หรือว่าพวกผลิตภัณฑ์เครื่องหนังชิ้นเล็กต่างๆนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้จากแบรนด์ได้จากทางเพจของร้านเขาได้เลยนะครับ สำหรับกระเป๋าสตางค์ที่ผมสั่งมานะฮะ ชิ้นนี้ก็จะเป็น กระเป๋าสตางค์นะครับ ที่เป็นหนังฟอกฝาดหนังอิตาลีนะครับ เป็นหนังสีธรรมชาตินะครับ ตอนนั้นสั่งมาในราคาประมาณประมาณ สามพันแปดร้อย บาท นะฮะ ก็ทำมาจากหนังอิตาลีทั้งใบ นะครับ วัสดุก็จะเป็นหนังอิตาลีสีธรรมชาตินะครับ ความหมายของสีธรรมชาติก็คือเดิมทีมันจะเป็นสีขาวนะฮะ ออกสีขาวนวลๆ นะครับ อมอมสีแทนเล็กน้อยนะครับ ซึ่งจะเป็นลักษณะของหนังฟอกฝาดนะครับ ที่ไม่ได้มีการ ย้อมสีมาก่อนนะครับ เมื่อเรามีการใช้งานไประยะเวลาหนึ่งนะครับ สีของหนังก็จะมีการเฟดไปตามอายุการใช้งาน อันนี้ก็จะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งสำหรับคนที่ชอบเล่นเครื่องหนังที่เป็นหนังฟอกฝาด นะครับ ปกติพวกสายเล่นยีนนะครับ ก็มักจะชอบกระเป๋าสตางค์ที่ทำมาจากหนังฟอกฝาดสีธรรมชาติ นะครับ เนื่องจากจะให้กระเป๋านะฮะหรือว่าเครื่องหนังชิ้นนั้นนะครับ มันมีการเฟดไปตามอายุการใช้งานพร้อมกับการเฟดของยีน สำหรับใบนี้นะครับ ผมได้สั่งมาใช้งานน่าจะประมาณเกือบเกือบสองปีแล้วมั้งครับ อันนี้ก็จะเป็นสภาพของของการใช้งานมา ระยะเวลาประมาณเกือบเกือบสองปี นะครับ อันนี้ทางทางร้านจะเรียกว่าทรง biker นะครับ ลักษณะงานก็จะเป็นงาน handcraft นะครับ handcraft หมายความว่าเป็นงานทำมือนะครับ เขาจะมีการตัดหนังนะฮะด้วยมือ แล้วก็ มีการเย็บด้วยมือนะครับ แต่เพื่อนๆเคยลองเข้าไปดูที่เป็นลักษณะของงาน handcraft พวกนี้นะฮะ เมื่อตัดหนังออกมาแล้วนะครับก็จะมีการติดกาวกระเป๋าเสร็จใช่ไหมฮะ เขาจะมีการใช้ส้อมนะครับ ตอกตอกรูนะฮะแล้วก็ มีการเย็บนะฮะโดยการเย็บด้วยมือนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของของพวกงาน handcraft พวกนี้ นะครับ ลักษณะการเดินด้ายนะครับ ก็จะมีความเท่ากันนะฮะ stitch นะครับ การเย็บก็จะเท่ากัน นะครับ เนื่องจากรูทุกรูที่มีการเย็บนะฮะ จะใช้ส้อม ก็เรียกเป็นส้อมสำหรับตอกหนังนะครับ ตอกเข้าไป นะฮะ เพื่อให้มันมีระยะห่างของของ stitch เท่ากัน นะครับ เมื่อใช้ส้อมตอกเสร็จแล้วใช่ไหมฮะ ก็จะใช้การเย็บ นะฮะ มันก็จะมีเครื่องนะครับสำหรับเป็นเป็นตัวจับนะฮะ จับเพื่อจะใช้สำหรับการเย็บ นะครับ ช่างก็จะมี เอาด้ายนะฮะ ด้ายซึ่งเป็นด้ายสำหรับการเย็บหนังพวกนี้นะครับ ถ้าสังเกตดูมันจะหนากว่ากว่าด้ายได้ทั่วทั่วไปนะครับ แล้วก็มีความคงทนมากนะครับ เป็นด้ายที่อาจจะเคลือบพวกแว็กพวกเทียนนะครับ หรือพวกพวก ที่มีลักษณะของการกันน้ำนะครับ นะฮะ จะใช้เข็มสองอันนะครับ ด้านหนึ่งแล้วก็ อีกด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็เย็บพร้อมกันสองเข็มนะครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะของการทำกระเป๋าพวกนี้นะครับ เสร็จแล้วสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งของกระเป๋าที่เป็นงาน hand hand handcraft แบบนี้ นะครับ ก็คือเนื่องจาก การ การประกอบกระเป๋าพวกนี้นะครับ มันจะต้องใช้เป็นหนังหลายๆชิ้นมาต่อกันนะครับมันก็จะเห็นความหนาตรงขอบของของกระเป๋า นะฮะ อย่างบริเวณนี้เขาจะมี หนังชิ้นนอกสุดนะครับ หนังชิ้นด้านในแล้วก็ชิ้นตรงกลางที่เป็นช่องใส่บัตร นะครับ มันก็จะทำให้กระเป๋ามันมีความหนาแบบนี้นะฮะ ก็อาจจะเป็น สิ่งที่หลายๆคนชื่นชอบนะครับ หรือบางคนถ้าเกิดไม่ชอบก็จะไม่ชอบเลยนะครับ ถ้าคนไหนไม่ชอบมันก็จะมีอีกแบบหนึ่งก็คือทางช่างก็จะมีการปอกหนังให้บางลงนะฮะ แล้วค่อยนำมาประกอบ นะนี่ก็คือจะเป็นความหนาของหนัง แผ่นหนึ่งนะครับ หนาประมาณประมาณมิลหนึ่ง ด้วยลักษณะประมาณนี้นะครับ มันก็ทำให้อายุการใช้งานของกระเป๋าพวกนี้นะครับ มันมันยาวนานมากๆนะฮะ ใช้ไปก็คือเกินสิบปีแน่ๆนะครับ ไม่มีทางที่ตัวขอบมันมันจะชำรุด นะฮะ ส่วนพวกขอบพวกนี้ก็จะใช้เป็นพวกน้ำยาประสานในการ ในการ <coughs> ลบขอบนะครับ จะไม่ได้เป็นลักษณะเหมือน เอ่อกระเป๋าอย่างพวกหลุยส์เวตตอง หรือว่าเป็นเครื่องหนังอื่นที่จะใช้เป็นพวก พวก ยาแนวมายานะครับ ซึ่งแบบนี้มันจะมีความคงทนมากกว่า นี่เป็นสภาพการใช้งานสำหรับหนังฟอกฝาดนะครับ ซึ่งไม่ได้มีการ ย้อมสีหนังมาก่อนนะครับ ลักษณะของหนังนะครับ เมื่อใช้งานไปมันก็ ก็จะเฟดไปตามการใช้งานริ้วรอยของของการที่เราจับถือหรือการใส่ในกระเป๋าอื่นๆนะครับ มันก็จะมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ อย่างข้อเสียก็คือมันจะมีเป็นรอยแบบนี้ใช่ไหมฮะ จากการใช้งานบางคนอาจจะไม่ชอบ นะฮะ อ่านี้จะเป็นลักษณะของหนังนะที่เป็น หนังฟอกฝาดที่เป็นหนังวัวนะฮะมันจะมีริ้วรอยแบบนี้นะครับ เป็นริ้วรอยของหนังวัวนะครับ ซึ่งเป็นธรรมชาติของหนังวัวที่เป็นหนังแบบนี้หนังฟอกฝาดนะครับ แต่ถ้าเป็นหนังลักษณะของหนังม้าเชลคอโดวานนะครับการริ้วรอยของมันมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งจะไม่ใช่แบบนี้นะฮะซึ่งจะเป็นจุดที่ทำให้เราแยกความแตกต่างได้การใช้งานนะครับให้มันมีความเงาสวยงามแบบนี้นะครับมันจะต้องมีการลงลงพวกแว็กพวก mink oil อยู่เป็นประจำนะฮะ อย่างของผมใบนี้นะครับก็จะลงด้วยพวก เอ่อ เป็นลักษณะของวัสลีนนะครับเอามาลงนะครับพอดีผมไม่ได้ซื้อ mink oil มาใช้งานนะครับ แต่มีการใช้วัสลีนมาลงหนัง นะฮะมันก็จะเห็นความแตกต่างระหว่างการลง mink oil กับหนังนะฮะ ถ้าเป็น mink oil หนังมันจะสีมันจะเข้มกว่านี้นะครับแต่ถ้าเป็นวัสลีนนะครับผมรู้สึกว่าสีมันจะจะออกส้มๆนะฮะ ส้มๆแล้วก็สีจะสวยกว่านะครับผมก็เลยเลือกที่จะใช้ตัววัสลีนนะฮะ ก็จะเป็นวัสลีนที่เราหาซื้อได้ทั่วๆไปนะฮะเป็นวัสลีนทาแผล นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้เพื่อนๆดูนะครับว่าข้างในมันสามารถจุอะไรได้บ้างนะครับ จุดประสงค์ของการใช้งานกระเป๋าใบนี้นะครับตอนแรกก็คือผม จะชอบเอาโทรศัพท์นะครับ เอามาใส่ใน ในกระเป๋านะครับ สำหรับโทรศัพท์มือถือที่ผมใช้งานก็จะเป็นรุ่น iPhone เอ็กซ์ เอส Max นะครับพอดีตอนนี้ผมใช้ในการถ่ายคลิปอยู่ผมก็เลยเอาไอ้ตัวเคสมันมาใส่แทน นะครับนี่ก็คือเราใส่เคสลงไปแล้วนะครับแล้วก็ปิด มันก็สามารถปิดได้นะครับ ปิดได้สนิท แต่ลักษณะของการใช้งานแบบนี้นะครับมันก็จะมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือมันทำให้ตรง ตรงไอ้ตัว ฟิล์มที่เคลือบ ที่เคลือบตรงตรงหน้าจอ iPhone นะครับมันจะ มันจะเกิดรอยได้นะครับเนื่องจากมันโดนแป๊กตรงนี้นะครับตอนที่เรากด ตอนที่เรากดปิดแบบนี้นะครับ เพราะนั้นอาจจะต้องอาจจะต้องระวังหน่อย นะฮะแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับเพราะว่าปกติแล้ว ผมก็จะเปลี่ยนในตัวฟิล์มที่เคลือบหน้าจอ iPhone อยู่ประมาณสักครึ่งปีจะเปลี่ยนครั้งหนึ่ง นะครับ อันนี้เป็นเป็นการใช้งานทั่วๆไปนะครับ ก็ก็จะใช้ในการส่วนใหญ่จะถือ แล้วก็เหน็บในกระเป๋าที่เป็นกระเป๋าหลังของกางเกงยีน นะครับมาดูนะครับว่าภายในมันมีช่องอะไรบ้างนะครับ ตอนที่ซื้อมานะครับ ตอนที่สั่งทำมาทางร้านนะครับ ก็จะมีการใส่ซิปตรงนี้ให้อันหนึ่งนะครับ เป็นซิปของ วาย เค เค ถ้าเกิดสังเกตดูมันจะมีรอยเย็บอยู่ใช่ไหมฮะ ผมได้ตัดได้แล้วก็แกะซิปตัวนั้นออกนะครับ เนื่องจากว่าถ้ามันมีซิปอยู่เนี่ย มันจะใส่ตัวตัวสับมือถือไม่ได้ ซิปมันจะมีโลหะใช่ไหมหัวจะเป็นโลหะ แล้วตัวหัวโลหะมันจะไปกดกับตัวโทรศัพท์ แล้วทำให้โทรศัพท์เรา เราชำรุดได้ ก็เลยผมก็เลยต้องถอดออก นะเพราะนั้นช่องนี้ก็จะกลายเป็นช่องใส่พวกบัตรเล็กๆน้อยๆนะครับ หรือใส่เป็นตัวใบเสร็จแทน นะครับ ข้างในประกอบด้วยช่องอะไรบ้างนะครับ มีช่องใส่ธนบัตรนะครับหนึ่งช่องนะครับ ปกติช่องนี้ผมจะใช้ในการใส่พวกธนบัตรที่เป็นธนบัตรพวกขวัญถุงนะฮะ เก็บไว้ มี compartment ที่เป็น compartment ใหญ่หนึ่งช่องนะครับ อันนี้ช่องใหญ่ ช่องนี้มักจะใช้ในการใส่โทรศัพท์มือถือ อันนี้จะเป็นช่องใส่เหรียญนะครับ แต่ผมก็จะใช้เป็นช่องใส่พวกสลิปแทนนะครับ เอาซิปออกไป แล้วก็จะมีช่องใส่ธนบัตรอีกช่องหนึ่ง นะครับ ก็รวมกันมีช่องใส่ธนบัตรจำนวนสามช่องนะครับ ช่องใส่เหรียญช่องหนึ่ง นะฮะ แล้วก็ช่องใส่การ์ดอีก ข้างละสามช่องก็รวมกันเป็นหกช่องนะครับ เดี๋ยวจะลองวัดขนาดให้เพื่อนๆดูนะครับ ขนาดของเขานะครับ ความยาวของกระเป๋านะครับ อยู่ที่ อยู่ที่ประมาณ สิบเก้าจุดห้า เซนติเมตรนะครับ ส่วนความสูงนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ เก้าจุดห้า เซนติเมตรนะฮะ แล้วส่วนความหนานะครับ อยู่ที่ประมาณ สอง เซนติเมตร นะครับ สาเหตุที่ผมใช้ ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับ ผมใช้กล่องของ Nike Air Force One มาเป็นตัวรองสำหรับการรีวิว เนื่องจากว่า ผมต้องการหาไอ้ตัวพื้นหลังที่มันเป็นสีเทานะฮะ วัตถุที่เป็นพื้นหลังเป็นสีเทาแบบนี้นะครับ การปรับ white balance ของกล้องที่เป็นอัตโนมัตินะฮะ แล้วก็การปรับพวก exposure ค่าแสงต่างๆนะครับ มันจะทำได้ มันจะ มันจะได้ค่าที่ถูกต้อง นะครับ นี่ก็คือจะเป็นทริคที่ใช้ในการในการถ่ายคลิปนะครับ เพื่อให้ได้ค่า exposure แล้วก็ white balance ที่มันถูกต้องนะครับ เนื่องจากกล้องส่วนใหญ่แล้วมันจะ มันจะ มันจะ มันจะวัดแสงนะครับ แล้วก็วัด white balance จากพวกสีเทากลางนะครับ สีประมาณนี้ นี่ก็จะเป็นสภาพการใช้งานนะครับ การปิดก็จะเป็นแพ็คนะฮะ แพ็คปิดแบบนี้ ก็สาเหตุหนึ่งที่ผมซื้อกระเป๋าใบนี้มาใช้งานนะครับ ปกติผมจะใช้กระเป๋าสตางค์เป็นกระเป๋าใบสั้นนะครับ แต่ก็มีช่วงหนึ่งที่ไปอ่านหนังสือนะครับ กระเป๋าสตางค์ใบเดียวอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ ซึ่งมันเป็นเป็น เป็น พูดในเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของกระเป๋าสตางค์นำโชค นะเขาแนะนำให้ใช้กระเป๋าสตางค์เป็นกระเป๋าสตางค์ใบยาว นะฮะ สาเหตุที่ให้ใช้กระเป๋าสตางค์ใบยาวเนื่องจากว่า หนึ่งก็คือการเก็บ เก็บธนบัตรนะครับ ธรรมชาติของธนบัตรโดยความเชื่อนะฮะ ธนบัตรจะชอบให้ อาจะชอบเออแบบเออก็คือก็คือไม่ต้องพับเขานะฮะในการใส่กระเป๋า นะฮะ เมื่อไหร่ที่ที่แบบที่อยู่ของของธนบัตรนะครับ หรือว่าเงินนะครับ มันมันมีที่อยู่ที่สบายนะครับ กระเป๋าใบนั้นมันก็จะเรียกเงินให้เข้ามาตลอดเวลา นะครับ อันนี้จะเป็นความเชื่อนะครับ นี่จากการใช้งานมาเกือบเกือบสองปีนะฮะ จริงๆผมก็ชอบธนบัตรที่มันที่มันเรียบๆตรงๆมากกว่าการที่มันจะใส่ไว้ในกระเป๋าพับ นะฮะ แต่เนื่องจากในชีวิตประจำวันจริงๆของเราเนี่ยเรา บางทีเราไม่สะดวกที่จะถือกระเป๋าใบใหญ่ๆนะครับ ใบยาวแบบนี้นะครับ ส่วนตัวผมผมก็คือผมชอบกระเป๋าสตางค์ที่มันมันพับได้มากกว่า เพราะว่าต้องใส่อยากจะใส่ในกระเป๋ากางเกงนะฮะที่เป็นกระเป๋าหน้า นะครับ ถ้าเป็นใบแบบนี้ก็คือมันจะพกพาลำบาก นะฮะ มันก็จะ ช่วงหลังๆมานะครับ ประมาณสักหลังจากใช้งานประมาณสักเกือบเกือบปีหนึ่งนะฮะ ก็จะมีการสลับมาใช้กระเป๋าสตางค์ใบสั้นเหมือนเดิม นะครับ ร่วมกับกระเป๋าสตางค์ใบนี้นะฮะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้มันเป็น ลักษณะการเฟดของหนังที่มันสวยมากๆนะครับ ผมเป็นคนเกิดวันพฤหัสนะฮะ กระเป๋าสตางค์ที่ดีก็ควรจะมีพวกลักษณะพวกสีส้มๆหรือออกไปทางแดงๆนะครับ กระเป๋าใบนี้พอมันเฟดออกมานะ มันก็ออกเป็นสีส้มๆแดงๆนะครับ ซึ่งมันตรงกับจริตผมมากๆนะครับ ก็เลยทำให้ถึงแม้ยังใช้ใบใบสั้นอยู่แต่ใบนี้ผมก็ยังเก็บไว้นะฮะ เก็บไว้ใส่พวกเงินฝันขวัญถุงนะครับ อย่างที่บอกก็คือโดยความเชื่อส่วนตัวก็คือยังยังยังเชื่อลักษณะของ เอ่อกระเป๋าสตางค์นะครับ ที่มัน เป็นลักษณะใบยาวนะฮะซึ่งเงินนะฮะมันจะชอบมาอยู่กับ กับกระเป๋าสตางค์ที่มัน ที่ที่เขาอยู่แล้วเขาสบาย นะฮะ การเก็บเงินที่ดีนะครับ ก็กระเป๋าควรจะมีเป็นแพ็คหรือเป็นเป็นซิปนะฮะ นะครับนี่ก็คือเป็นลักษณะของกระเป๋าพวกกระเป๋านำโชคนะฮะ ส่วนพวกสีนะครับก็คือขึ้นอยู่กับความเชื่อเลยครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจพวกกระเป๋าสตางค์ที่เป็นหนังฟอกฝาดแบบนี้นะครับ ก็อาจจะลองติดตามได้จากทางเพจของร้านมีร้านอยู่หลายร้านนะครับ ก็อย่างอย่างที่ผมสั่งซื้อมาก็จากร้าน แอน Handcraft นะฮะ รู้สึกตอนนี้ร้านนี้นะครับ ทางเพจเขาจะถูก จะถูกปิดเพจไปเนื่องจากจากมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่ง นะฮะ ทางเพจก็ได้มีการเปิดเพจขึ้นมาใหม่นะครับ เพจเป็นชื่อ and Handcraft นะครับ นะครับ ผมผมจำชื่อเพจใหม่ของเขาที่เปิดไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองเข้าไปหาดูนะครับ อ่าแล้วก็จะมีร้านอีกเยอะแยะเลยนะฮะที่ที่ทำพวกกระเป๋าแบบนี้นะฮะ สำหรับกระเป๋าสตางค์ที่เป็นหนังฟอกฝาดนะครับ อ่ามันก็จะมีหนังนะฮะอยู่ ด้วยกัน เท่าเท่าที่ผมรู้จักมาก็จะมีหนึ่งก็คือเป็นหนังฟอกฝาดที่เป็นหนังวัวไทยนะฮะ สองก็คือจะเป็นหนังวัวอิตาลีแล้วก็สามก็จะเป็นหนังวัวจากโรงฟอกของญี่ปุ่น นะฮะพวกโรงฟอกโทชิกินะฮะ สำหรับหนังที่มีชื่อเสียงนะฮะที่เป็นหนังฟอกฝาดก็จะเป็นหนังของโรงฟอกโทชิกิของญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งแบรนด์เทนจินนะฮะถ้าเพื่อนๆอยู่ในสายพวกสายยีนและสายกระเป๋าแบบนี้ก็จะรู้จักแบรนด์นี้ดีแบรนด์เทนจินนะฮะ ของเขาก็จะทำกระเป๋าสตางค์ที่เป็นทำมาจากหนังฟอกฝาดเหมือนกันนะครับ มาจากโรงฟอกหนัง โทชิกินะฮะ ของแบรนด์นี้ราคาก็จะเกือบเกือบ สองหมื่น นะครับ ถ้าเป็นกระเป๋าใบยาวนะฮะ ใบยาวที่มีสายล้อมรอบตรงนี้นะครับก็ราคาก็ประมาณสัก หมื่นเจ็ดพัน ถึงประมาณ หมื่นเก้าพัน นะฮะ แล้วก็จะมีใบที่มันเป็นใบ ใบเล็กลงมาหน่อยนะครับราคาก็จะประมาณสักหมื่น หมื่นสอง หมื่นสาม นะครับ คุณภาพของหนังก็ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะครับ เสร็จแล้วหนังอีกแบบหนึ่งก็คือจะเป็นจากโรงฟอกของอิตาลีนะฮะ ถ้าเป็นหนังอิตาลีนะครับ อ่านี่ก็คืออย่างใบนี้ที่ผมใช้งานอยู่ลักษณะหนังเขาจะหอมนะฮะมีความหอมแล้วก็ ผิวหนังนะฮะมันจะ มันจะ รูขุมขนตรงนี้มันจะมันจะเรียบเท่ากันหมดเลยนะครับ หนังหอมแล้วก็แล้วก็ผิวเรียบนะครับ ถ้าเกิดสมมุติเพื่อนๆแบบเออลองใช้งานแล้วนะครับแนะนำว่า เออถ้าจะไปให้สุดก็ไม่ไม่ถ้าไม่หนังญี่ปุ่นนะฮะก็ควรจะเป็นหนังอิตาลี นะครับ ส่วนหนังวัวไทยนะครับมันก็จะจะมีลักษณะอีกแบบหนึ่งจะเห็นคุณภาพที่มันต่างกันค่อนข้างชัดเจน หนังวัวไทยจะมีกลิ่น กลิ่นมันจะแรงหน่อยนะครับ กลิ่นมันจะคล้ายๆกลิ่นของเข็มขัดลูกเสือนะครับนะครับถ้าเพื่อนๆจำได้สมัยเราเรียนตอนประถมนะฮะไปซื้อพวกเข้าร้านเครื่องเขียน มันจะมีกลิ่นหนังกลิ่นหนึ่งที่แบบฉุนๆนะฮะพอเข้าไปจนถึงที่มันเป็นจุดขายกระเป๋าหรือว่าขายพวกเอ่อเข็มขัดลูกเสือนะครับ กลิ่นจะเป็นประมาณนั้นนะฮะนั่นก็คือเป็นหนังวัวไทย นะครับ ผิวของมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ลักษณะการฟอกหนังนะครับ ก็ ก็ผมว่ายังไงก็สู้พวกหนังอิตาลีหรือหนังของญี่ปุ่นไม่ได้นะครับ แต่สุดท้ายการเฟดมันก็จะออกมาคล้ายๆกันนะครับ มันก็เหมือนกัน นะครับ อันนี้ก็ก็เป็นเป็นสิ่งที่อยากจะอยากจะฝากให้เพื่อนๆได้ได้พิจารณาในการเลือกซื้อกระเป๋าพวกนี้นะครับ สมมุติถ้าอยากจะอุดหนุนหนังไทยนะครับ ก็ก็สามารถอุดหนุนได้นะครับ ราคาก็จะต่างกับราคาของหนังอิตาลีนะครับ ค่อนข้างจะ เกือบเกือบเท่าตัว นะครับ หนังอิตาลีนะครับหรือหนังญี่ปุ่นมันต้องนำเข้ามานะครับ ภาษีมันค่อนข้างจะเยอะอยู่ นะฮะแต่ถ้าตามความเห็นผมนะครับ ใน ราคาที่เหมาะสมคุณภาพที่ดีนะครับ ก็อยากจะให้ลองไปใช้พวกหนังอิตาลีดู นะฮะ แล้วจากจากข้อสังเกตของผมนะครับ บางทีเราสั่งซื้อกระเป๋าพวกนี้หรือสั่งทำกระเป๋าพวกนี้จากร้านร้านที่อยู่ใน Facebook นะฮะ ถ้าเมื่อไหร่นะครับที่มันใช้หนังที่มันมีราคาสูงนะฮะราคามันอย่างใบเนี้ยใบหนึ่งประมาณสัก สามพันแปดร้อย บาท ลักษณะการเย็บกระเป๋าอะไรต่างๆเนี่ยผมว่ามันเนียบมากๆเลยนะครับ มันแบบดูดีมากๆเลย นะครับ จนทำให้ผมติดใจแล้วก็ ต้องสั่งมาอีกใบหนึ่งแต่ตอนนั้นผมสั่งมาเป็นใบสีแดงนะครับ เป็นใบสั้นนะครับ ใบสีแดงก็ประกอบด้วยหนังปกเป็นหนังอิตาลีนะครับ ข้างในก็เป็นหนังอิตาลี แต่ราคามันก็จะจะถูกกว่า นะครับ ด้วยลักษณะของราคาที่มันถูกกว่านะครับ ผมมีความรู้สึกว่า เอ่อไอ้ไอ้กระเป๋าใบสั้นที่ผมได้มาใบที่สองนะครับ มันมันเย็บสู้ไม่สวยไม่ไม่เท่ากับใบนี้นะฮะ นะครับนี่ก็อาจจะเป็นข้อที่ที่ต้องฝากพิจารณากัน ปัจจุบันใบนั้นนะครับ ผมให้คุณแม่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับการรีวิวกระเป๋านะฮะที่เป็นกระเป๋า ใบยาวนะครับทำมาจากหนังฟอกฝาดอิตาลี สีธรรมชาติใบนี้นะครับ ก็ต้องขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ